วันนี้เราก็ กลับมาจากกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ
กินไปเข้ามา
อันนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับ
ก็บางครั้งครับค่าไฟประมาณ 2-3 เดือน
นี่ครับ เรากำลังเดิน อยู่บน เส้นทาง
บางใหญ่นะ
เขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ยทางอะไรนะสกายวอล์กนะครับ ผมสัมภาษณ์คุณแทนครับ คุณแทนครับวันนี้กินข้าวอร่อยไหมครับ
ไม่อร่อย
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้กินข้าวหมดเงินไปเท่าไหร่ครับ
50 บาท
50 บาทเหรอครับได้อะไรมากินนะครับในมือครับ ยกให้ดูได้เดินได้ไหมครับ อันนี้คืออะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ ครับพี่ครับแจ็คกี้วันนี้กินข้าวเป็นไงบ้างครับ
อร่อยอร่อยกินฟรี
อร่อยแล้วครับ
อร่อยกินฟรี
กินหมดไปกี่จานครับวันนี้
สองจาน
นี่นะครับ เราพามาเยี่ยมชม
คณะสงฆ์นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ครับ ท่านท้าวหิรัญพนาศูนย์นะครับ วังพญาไทนะครับผม ที่ด้านหน้า วังพญาไทนะครับด้านหลังนะครับ สวยมากเลยครับฝนตกปรอยๆนะครับช่วงนี้ห้ามมานะครับ